วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เรื่องความหมายเศษส่วนของจำนวนนับกันค่ะ ครูไฮมีลูกปิงปองอยู่หกลูก ลูกปิงปองสีขาวคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของลูกปิงปองทั้งหมดคะนักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย ลูกปิงปองสีขาวมีสองลูกใช่ไหมคะนักเรียน เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษสองส่วนหกของทั้งหมดค่ะและลูกปิงปองสีส้มล่ะคะมีกี่ลูกเอ่ย มีสี่ลูกใช่ไหมคะนักเรียนเราก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะเศษสี่ส่วนหกของลูกปิงปองทั้งหมดนั่นเองต่อไปนะคะนักเรียนครูจะจัดลูกปิงปองออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน นักเรียนคิดว่าแต่ละกลุ่มจะมีลูกปิงปองกี่ลูกคะ เดี๋ยวเรามาลองจัดกลุ่มไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนเป็นไงคะเรา จะจัดได้กลุ่มละสองลูกนั่นเองค่ะเราจะมาพิจารณา กลุ่มของลูกปิงปองกันนะคะกลุ่มของลูกปิงปองสีขาวคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของกลุ่มทั้งหมดคะนักเรียน นักเรียนพิจารณาดีๆนะ ตอนนี้นะคะครูไฮถามเป็นกลุ่มแล้วนะคะไม่ได้ถามเป็นลูกกลุ่มของลูกปิงปองสีขาวมีกี่กลุ่มคะนักเรียน หนึ่งกลุ่มใช่ไหมคะดังนั้นเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงคะ ถูกต้องค่ะเศษหนึ่งส่วนสามของกลุ่มทั้งหมดค่ะนักเรียนแล้วกลุ่มของลูกปิงปองสีส้มล่ะคะนักเรียนคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของกลุ่มทั้งหมด ง่ายใช่ไหมคะ กลุ่มของลูกปิงปองสีส้ม มีกี่กลุ่มจากทั้งหมดคะใช่แล้วค่ะมีสองกลุ่มจากทั้งหมด ดังนั้นนะคะเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสองส่วนสามของกลุ่มทั้งหมดนั่นเองค่ะนักเรียนคะ เรามาช่วยกันพิจารณานะคะ ลูกปิงปองสีขาวหนึ่งกลุ่มจากทั้งหมดสามกลุ่ม คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสามของกลุ่มทั้งหมดใช่ไหมคะหนึ่งในสามของกลุ่มทั้งหมดหมายความว่ายังไงคะนักเรียนหนึ่งคือจำนวนของลูกปิงปองสีขาวและสามคือจำนวนกลุ่มของลูกปิงปองทั้งหมดใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้น หนึ่งในสามของกลุ่มลูกปิงปองทั้งหมด มีลูกปิงปองสีขาวกี่ลูกคะนักเรียน เก่งมากค่ะสองลูกนั่นเองครูถามใหม่นะคะ แล้วลูกปิงปอง สีส้มสองกลุ่ม จากทั้งหมดสามกลุ่ม คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ คิดเป็นสองส่วนสามของกลุ่มทั้งหมดใช่ไหมคะนักเรียน และสองในสามของกลุ่มทั้งหมด มีลูกปิงปองกี่ลูกคะนักเรียน ถูกต้องค่ะสี่ลูกนั่นเอง
ครูลองยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นคือขนมเค้กใช่ไหมคะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะ ว่ามีเค้กอะไรบ้าง มีเค้กส้ม เค้กสตรอเบอรี่ และเค้กช็อกโกแลตใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าเค้กที่คุณครูมี มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะนักเรียน เรามาลองนับด้วยกันเลยค่ะ ครูไฮจะนับจากแนวนอนก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แนวนอนมีเจ็ดชิ้นใช่ไหมคะ และแนวตั้งมีกี่ชิ้นคะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แนวนอนนับได้เจ็ดชิ้น แนวตั้งนับได้หกชิ้น เราก็นำเจ็ดมาคูณกับหกใช่ไหมคะ เราจะได้รู้จำนวนเค้กทั้งหมดที่เรามี เค้กเรามีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ มีทั้งหมด สี่สิบสอง ชิ้นค่ะ เรามาลองดูกันสิคะว่าครูไฮมีเค้กส้มกี่ชิ้น ครูไฮมีเค้กส้มทั้งหมดนะคะ สิบสี่ ชิ้นค่ะ มีเค้กสตรอเบอรี่ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นค่ะ แล้วก็เค้กช็อกโกแลต เจ็ด ชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนช่วยกันจัดขนมเค้กค่ะ แต่ต้องเป็นขนมเค้กรสชาติเดียวกันเท่านั้นนะคะ ให้เอามาใส่กล่อง กล่องละเท่าๆกัน นักเรียนจะจัดได้หลายแบบใช่ไหมคะ ครั้งนี้นะคะ ครูไฮจะให้นักเรียนจัดใส่กล่องหกกล่องค่ะ ถ้าเราจัดขนมเค้กใส่กล่องหกกล่อง เราจะได้ขนมเค้กกล่องละกี่ชิ้นคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เราจะได้ขนมเค้กกล่องละเจ็ดชิ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เรามีเค้กทั้งหมด สี่สิบสอง ชิ้นใช่ไหมคะ เรานำมาจัดใส่กล่องเป็นกลุ่มๆนะคะ นำมาจัดใส่กล่องเป็นกลุ่มๆได้ทั้งหมด หก กลุ่มใช่ไหมคะ หนึ่งกล่องหรือหนึ่งกลุ่มเนี่ยจะมีเค้กทั้งหมด เจ็ด ชิ้น โดยตอนนี้นะคะ ที่นักเรียนเห็น เราจะมองเห็นได้ชัดเลยว่าเราจะมีเค้กส้มกี่กลุ่มคะนักเรียน สองกลุ่มใช่ไหมคะ มีเค้กสตรอเบอรี่ สามกลุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็เค้กช็อกโกแลตหนึ่งกลุ่มใช่ไหมคะ นักเรียนบอกครูไฮได้ไหมคะว่าจำนวนกลุ่มของเค้กส้มคิดเป็นเท่าไหร่ของกลุ่มทั้งหมดคะ เค้กส้มมีกี่กลุ่มคะนักเรียน มีสองกลุ่มใช่ไหมคะ และกลุ่มทั้งหมดมีกี่กลุ่มคะนักเรียน หกกลุ่มใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะบอกครูได้ว่าเค้กจำนวนกลุ่มของเค้กส้ม คิดเป็นเศษสองส่วนหกของกลุ่มทั้งหมดค่ะ และถ้าครูไฮถามว่า เศษหนึ่ง และถ้าครูไฮถามว่าเศษสองส่วนหก ของกลุ่มทั้งหมด สี่สิบสอง ชิ้น คิดเป็นเค้กส้มกี่ชิ้น นักเรียนตอบครูได้ไหมคะ เศษสองส่วนหกของขนมเค้กทั้งหมด สี่สิบสอง ชิ้น นักเรียนก็ดูที่กลุ่มเค้กใช่ไหมคะ หนึ่งกลุ่มมีเจ็ดชิ้น สองกลุ่มจะมีกี่ชิ้นคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ หนึ่งกลุ่มมีเจ็ดชิ้น สองกลุ่มก็จะต้องมีเค้กทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนก็จะตอบครูได้ว่า เศษสองส่วนหกของขนมเค้กทั้งหมด สี่สิบสอง ชิ้น คิดเป็น สิบสี่ ชิ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูกลุ่มต่อไปนะคะ จำนวนกลุ่มของเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ คิดเป็นกี่กลุ่มของกลุ่มทั้งหมดคะ ใช่แล้วค่ะ คิดเป็นเศษสามส่วนหกของกลุ่มทั้งหมด แล้วเศษสามส่วนหกของกลุ่มทั้งหมด นะคะ สี่สิบสอง ชิ้นนะคะ เราจะมีเค้กสตรอเบอรี่กี่ชิ้นคะนักเรียน อ่า เราก็ต้องดูนะ หนึ่งกลุ่มมีเค้กเจ็ดชิ้น สามกลุ่ม ก็คือนำเจ็ดคูณกับสามนั่นเอง จะมีเค้กทั้งหมดกี่ชิ้นคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ จะมีเค้กทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นเอง เราจะบอกได้ว่าเศษสามส่วนหกของขนมเค้กทั้งหมด สี่สิบสอง ชิ้น มีเค้กสตรอเบอรี่คิดเป็น ยี่สิบเอ็ด ชิ้นค่ะนักเรียน กลุ่มสุดท้ายค่ะ จำนวนกลุ่มของเค้กช็อกโกแลตค่ะ คิดเป็น เท่าไหร่ของกลุ่มทั้งหมดคะนักเรียน เค้กช็อกโกแลตมีเพียงหนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะคะ จากทั้งหมดหกกลุ่ม เราก็บอกได้ว่าคิดเป็นเศษหนึ่งส่วนหกของกลุ่มทั้งหมดค่ะ และเศษหนึ่งส่วนหกของกลุ่มทั้งหมด สี่สิบสอง ชิ้น คิดเป็นเค้กช็อกโกแลตกี่ชิ้นคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ คิดเป็นเค้กช็อกโกแลตเจ็ดชิ้นนั่นเอง ใครตอบถูกหมดทุกข้อปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย สรุปนะคะ เศษส่วนของจำนวนนับ หาได้จากการแบ่งสิ่งของหรือสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน โดยจำนวนกลุ่มของสิ่งที่สนใจเท่ากับตัวเศษค่ะ และจำนวนกลุ่มทั้งหมดที่แบ่งเท่ากับตัวส่วน จำนวนสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดที่สนใจ จะเป็นเศษส่วนของกลุ่มจำนวนนับที่ต้องการหาค่ะนักเรียน ครูไฮจะยกตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ มีสองตอนนะคะ ครูไฮจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งของแต่ละตอนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ จะมีภาพประกอบ แต่นักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนข้อหนึ่งลอกโจทย์นะคะ แล้วก็ตอบนะคะ ได้เลย ข้อที่หนึ่งนะคะ จะมีภาพนะคะ มีรูปหกเหลี่ยมอยู่สี่รูปค่ะ แล้วก็จะมีระบายสีเพียงหนึ่งรูปนะคะ คำถามนะคะ อันแรกนะคะ เขาถามว่า รูปหกเหลี่ยมที่ระบายสีเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมด มีรูปหกเหลี่ยมที่ระบายสีหนึ่งรูปจากทั้งหมดสี่รูปใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็ตอบได้เลยว่า มีรูปหกเหลี่ยมที่ระบายสี เศษหนึ่งส่วนสี่ของทั้งหมดค่ะ และคำถามที่สองนะคะ เขาถามว่าจำนวนรูปหกเหลี่ยมที่ไม่ระบายสีเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมด ไม่ระบายสีมีกี่รูปคะนักเรียน มีสามรูปใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะตอบได้เลยว่า รูปหกเหลี่ยมที่ไม่ระบายสี เป็นเศษสามส่วนสี่ของทั้งหมดค่ะ นักเรียนคะ แบบฝึกหัดตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมตัวเลขนะคะ แสดงเศษส่วนหรือจำนวนนับนะคะ ให้ถูกต้อง ข้อนี้ก็ไม่ต้องวาดภาพนะคะ ตอนที่สองก็ไม่วาดภาพเหมือนเดิม ให้นักเรียนดูภาพพิจารณาเพื่อตอบคำถามเนาะ อันดับแรกนักเรียนก็จะต้องรู้จำนวนทั้งหมดนะคะ ของสิ่งที่เขาให้เรามาก่อนนะคะ เพื่อที่จะตอบคำถามนะคะ นักเรียน นักเรียนอาจจะจัดเป็นกลุ่มหรือไม่จัดเป็นกลุ่มก็ได้ อาจจะนับจำนวนทั้งหมดแล้วตอบเขียนเป็นเศษส่วนเลยก็ได้นะคะ แต่เนี้ยครูไฮจะทำให้ดูสองแบบเนาะ อันเนี้ยอาจจะเป็นถ้าไม่แบบไม่เป็นกลุ่มเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนก็จะตอบได้เลยว่า ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าจำนวนชมพู่คิดเป็นเท่าไหร่ นักเรียนก็นับจำนวนชมพู่เลยค่ะว่ามีเท่าไหร่ ก็เขียนเป็นเศษส่วนนะคะจำนวนชมพู่ที่ได้แล้วก็เศษส่วนทั้งหมดเลยค่ะ หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือนักเรียนอาจจะจัดเป็นกลุ่ม ซึ่งข้อนี้ครูไฮจะจัดเป็นกลุ่มนะคะ ทั้งหมดแปดกลุ่มนะคะ นะคะ โดยหนึ่งกลุ่มก็จะมีผลไม้นะคะ อย่างละห้าผลนั่นเองนะคะ ถ้าตอบในแบบแรกนะคะจำนวนชมพู่คิดเป็น ชมพู่มีทั้งหมดเท่าไหร่คะห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นักเรียนก็ตอบเลยค่ะ เศษยี่สิบห้าส่วนสี่สิบ หรือถ้านักเรียนจะตอบเป็นกลุ่ม ก็จะมีชมพู่ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ มีชมพู่ทั้งหมดห้ากลุ่มใช่ไหมคะ จากทั้งหมดแปดกลุ่ม หรือนักเรียนจะตอบว่าเศษห้าส่วนแปดก็ไม่ผิดค่ะ ได้ทั้งสองแบบนะคะ นักเรียน ของทั้งหมดเท่าไหร่ เรามีผลไม้ทั้งหมด เราจัดได้แปดกลุ่มใช่ไหมคะ หนึ่งกลุ่มจะมีห้าผล แสดงว่าทั้งหมดเนี้ยก็จะมี สี่สิบ ผลนั่นเองค่ะ แล้วจำนวนชมพู่คิดเป็นกี่ผลนะคะ ของจำนวนทั้งหมด จำนวนชมพู่ก็คิดเป็น ยี่สิบห้า ผลค่ะ ของจำนวนทั้งหมดค่ะ จำนวนน้อยหน่าคิดเป็นเหมือนกันค่ะ นักเรียนจะตอบในรูปแบบไม่จัดเป็นกลุ่มก็ได้ ตอบจำนวนน้อยหน่าทั้งหมดเลยค่ะ ว่านักเรียนนับน้อยหน่าได้กี่ลูกนะคะ แล้วมีทั้งหมด และจำนวนทั้งหมดมันกี่ผล ก็เขียนเป็นเศษส่วนนั้นได้เลยนะคะจำนวนน้อยหน่ามีทั้งหมด สิบห้า ผลนะคะ จากทั้งหมด สี่สิบ ผล นักเรียนก็เขียนได้ว่าเศษ สิบห้า ส่วน สี่สิบ ค่ะ หรือนักเรียนจะตอบเป็นกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มที่นักเรียนจัดไว้ ก็จะมีน้อยหน่าทั้งหมดกี่กลุ่มคะ สามกลุ่มใช่ไหมคะ ก็จะเขียนได้ว่าเป็นเศษสามส่วนแปดนะคะ ของกลุ่มทั้งหมดจำนวนผลไม้ทั้งหมดก็คือ สี่สิบ ผลนั่นเอง น้อยหน่าคิดเป็นเท่าไหร่ของกลุ่มทั้งหมดก็น้อยหน่าจะเท่ากับ สิบห้า ผลค่ะ